วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
บางสักเหรอเนี่ย
จ้า ใช่ไหมแม่ที่เดิม
ที่เดิมดีไหม
อือ
หรือจะไปที่ใหม่
เดิมกันแล้ว
ที่เดิมอ่ะมีที่จอดรถปลอดภัยดี
อืม เอออืมอืมไป เราก็จอดมันสามแยกต้นหาดนั่นแหละแล้วก็ เดินรอบๆไป
อ๋อ
เริ่มแล้วเหรอคะ
ครับ สวัสดีเช้า
จะเห็นไหมคะ จะเห็นหน้าดิฉันไหมเนี่ย
ไม่เห็นหรอกมืดมืด
ไม่เห็นเหรอ
เช้าวันที่ 13วันสงกรานต์
สวัสดียามเช้า
ทริปครอบครัว
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
อืม
หรืออะไรต่อ เราจะไปออกกำลังกายกันยามเช้านะฮะ
ครับ
วันนี้ทริปครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
อ่า
อืม พิธีกรหน้าใหม่
นี่ฮะเรามีทัวร์ดาฟองอยู่ข้างๆ
อืม
เอ่อ
ปั่น หวังว่า10 ล้อจะไม่เอาไปกิน
อืม
ได้อยู่
6 นาฬิกากว่า
เราจะไปหาดบางสักนะ
อืม ไปออกกำลังกายกัน
ค่ะ
พร้อมกับถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ
อาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้
อาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ <laughs> ถ่ายไม่
เฮ้ย เอาเหรอแม่
แล้ว
เห็น
เอา
ไม่
มา
ก็เห็น
เห็นนะมันจะขึ้นตกทิศเดียวกันเหรอโอ้โหนี่อันนี้
ไปเก็บที่ลูก
อาจจะเป็น โลกอนาคต
นี่ไงกำลังขึ้นเลยกำลังขึ้น
เสร็จภารกิจแรกไปแล้วครับไปทำอะไรมั่ง
สองคนวิ่งค่ะหนึ่งคนว่ายน้ำ และสองคนนั่งคุยกันบนชายหาด
อืม
ครบทีมพอดีค่ะห้าคน
นั่งดูหมาเล่นแล้วก็แมลงเข้าตาชีวิตมีอยู่แค่นี้
ห้าคน
แล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ด
แล้วก็
เหรอ
แม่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  อะไรก็ตายอะไรอย่างเงี้ย
แมง อ๋อแมงเข้าตา
ช่วยผมด้วยเหรอช่วยผมด้วย
แมงอะไรอ่ะ
แล้วผมด้วย แมลงเข้าตาผม
ออกมาแมลงไม่ตายค่ะ
เออแมลงไม่ตาย
แมลงบอกนึกว่าจะเข้าไปว่ายน้ำข้างใน
ตัวเบลเลอร์เลยแล้วสักพักมีแมลงตัวบินมาชนหน้าผม
เหรอ
ผมก็บอกไอ้
ตู้ตู้ ตู้ออก
อ๋อต้องบอก
ตกลงมันคือแมงอะไร
แมลงอะไรไม่รู้
ตัวใหญ่ปะ
ตัวเล็ก ไอตัวที่บินมาชนหน้าตัวใหญ่ สีดำๆอ่ะ ผมก็ยังงงนะ มึงก็บินมาตรงๆเนี่ยมึงไม่เห็นกูเหรอ
เนี่ยแหละ นี่
เอา
นี่แหละคนตัวสูง เดี๋ยวเขาบอกว่าเอาทำไมมนุษย์ตัวสูงสูงมองไม่เห็นเขาเหรอ
อืม
ซอยไหนนะเนี่ยข้างหน้าแน่เลยที่ออกมา
เอามึง อ่า
เออเนี่ยขวามือแม่มองขวามือ
อ๋อที่กลับรถ
มองอยู่
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
อ๋อมันถึงแล้วเหรอ
เนี่ยป่ะใช่ป่ะเนี่ยแดงๆเนี่ย
นี่ไงนี่ไงต้มเลือดหมูใช่ใช่เปิดแล้ว
เออโอเค
อ่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ต้มเลือดหมู
มีเชื้อเปล่าแอตตาแฮมมาโอเค
โอเค
ไปซื้อไปกินที่ร้านที่บ้านเนาะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ผม
ใครกินบ้างกินบ้างเอา
กินครับ
กินครับ
ซื้อไป5 ชุดอะถ้าแกไม่กินก็เก็บไว้กิน
จ้ะ
หุงข้าวเอง
จ้ะ
หุงข้าวแป๊บเดียว
เราจะได้กินข้าว
ได้หุงข้าวแป๊บเดียว
ที่เราซื้อ จะได้รู้ว่า อร่อยป่ะหนูไหมเนาะน่าจะอันนี้อยู่ข้าวนิ่ม
อืม
ๆนี่
แวะร้านต้มเลือดหมู
Just a moment.
ใบจิงจูฉาย
อืม
โอ้โหจริงจริง
ห้ามจอดเหรอ
มีขนมจีนผักเหนาะลอยน้ำ
อืม
ห้ามจอดกูเลี้ยวเข้าไปเลย
จอดให้แม่ลงแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่ง
เอออาม่าอยู่นู่น
สวนอาม่าอาม่าอีกแล้ว อืม
เปิดหรือยังคะ
อ๋อ
อ่ะคุณลงมาลง
เอาลงไหมไม่ลงอ่ะ
เอาต้มเลือดหมู เอาใส่ถุงมา
โอ้เป็นสายพานเลยครับ เป็นสายพานเป็นชุดเหรออันนี้เป็นชุดมั้ยเนี่ย
อันนี้เป็น
ขอให้เลือก ใช่ไหมจะกินอะไร
อันนี้ไงบุฟเฟ่
ขนมจีนเหรอ
ขนมจีน
อ๋อ
มาซื้อของลูก
อ้าว มีแรงเห่าไหมเนี่ยอายุเยอะแล้วเนี่ย ว่าไงครับ ฮะ
ไอ้
อ๋อลูกครึ่งนี่เนี่ยลูกครึ่งนะเนี่ย หน้าตาเหมือนฝรั่งนะ ว่าไงครับนะ โอ้ไม่ต้องเห่าแล้วโอ้ไม่ค่อยมีแรงแล้วเราอ่ะ เออ เออโอเคโอเคโอเคครับไม่กวนแล้ว อายุเยอะแล้วเนี่ย
เนี่ยอาม่ามาแล้ว สวัสดีค่ะอาม่า
อาม่าสวัสดีครับ <laughs> อาม่ามาดูแลเอง สั่งมาแล้ว สั่งยัง
สั่งแล้วค่ะสั่งแล้ว
อืมขับเคลื่อนด้วยระบบพลังน้ำอะเนี่ย <laughs>
ขนมจีนอาม่าบอกขนมจีนอร่อย
เออ
แล้วผักนั่นใครปลูกอะอาม่า
ปลูกเอง
เหรอโอ้ยเก่งมาก
นี่นี่ผักเขาขึ้นนี่ให้เลย
ปลูกก็ปลูกทั้งนั้น
กรมอนามัยขึ้นให้เลยเนี่ย
ใช่ ใช่ก็เนี่ย
กินผักเป็นยาเนี่ย
อนามัยมาทั้งนั้นเลยเนี่ยฟูเนี่ยแคร์ฟรุตกูด
เออ
เทรเนี่ยป้ายกลุ่มอนามัยหมดเลย
อืมแกงไตปลาแกงป่าปลาร้าตีนไก่น้ำยาปูน้ำพริกหวานน้ำยากะทิน้ำยากุ้งมีหมด ผักก็มีผักเหลียงยอดมันปู
วันนี้วันสงกรานต์อาม่า
ใบกาหยียอดหมุย
มาไหมคะลูกๆหลานๆอาม่ามาไหม
โอ้โห
นี่อาหารของนี่อยู่กรุงเทพมาเนี่ย
มาคนเดียวเหรอคะ
3-4 คน
อ๋อเลยมาช่วยอาม่าขายของด้วย
เนี่ย เอ้ยกินแปลกเว้ยขอได้ไหมขอแทะหน่อยขอแทะหน่อย ขอแทะหน่อยขอแทะหน่อยกิน กินมันรันจวนใจเหลือเกินขอแทะหน่อย เนี่ย
มาสี่
อย่านะ นะ
ไปทำกิจกรรม
ยังไงครับยังไง ยังไงครับเงา เอ้า เอ้า ไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟเอ้า
จ้ะ
อืม มันตะแคง
แม่ไปช่วยเขาอีก
เห็นมันตะแคงเมื่อกี้ไง แตงกวาเนี่ย
มีน้ำไม่เข้าแล้วอาม่า
มันตะแคงมาก
เอาน้ำ เออ
แม่อาม่า90แล้วอ่ะ
โอ้โห
ยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
ใช่ เราก็อยากมีอายุยาวขนาดนี้
อืม
อาม่ากินอะไรแข็งแรง
เฮ้ย น้ำแข็งไม่กิน
น้ำแข็งไม่กิน
อืม อืม
ฟังไว้เลย น้ำแข็งไม่กิน
ใช่กิน
น้ำ
แล้ว
แต่น้ำ
ตู้เย็นอะไรก็
กินอะไร
ร้อนน้ำ
ไม่กิน
น้ำ
ชา
น้ำร้อน
ตู้เย็นก็ไม่กินกินแต่น้ำร้อนหอเจี๊ยะ
อ่ะ
เออ
เจี๊ยะเจี๊ยะจุย
อ๋อแล้วผักอาม่าผักกินผักอะไร
เหลียงจุ้ยบดจ้ะ
ผักเนี่ยกิน
กิน
มาอาม่าเน้นผักใช่ไหมกินผักเยอะๆใช่ไหมม่า
เนาะยังไม่ดูไม่รู้เลยเนาะ
อืม
90
นี่อาม่าปลูกเอง
ใช่ใช่
นี่ไงสวน
ถึงหาจีกินฉ่าย
อืม
แม่
เราแวะซื้อต้มเลือดหมูที่สวนอาม่าครับ เป็นขนม ร้านขนมจีนผักเหนาะลอยน้ำ มีคนมาต้อนรับด้วย คุณจะไปไหน
อ๋อผมโอ้โหแอร์ห้องผมเย็นขนาดนี้ผมก็ไปพักผ่อน
ผมทำจุด ป้องกันภัยให้คุณไว้จุดหนึ่ง
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ครับมาดูครับ
จุดป้องกันภัยคืออะไรวะ
จุดป้องกันภัย มันสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยแหละ
อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ จริง
<laughs> มันต้อง
นี่
มีสักคน
เนี่ยมัน
ใช่ไหม
เนี่ย
มัน
เอาไปถ่ายไปทางโรงแรมเรียก
นี่ เอาโอเค เอาโอเค
เดี๋ยวตกบันไดุ
ค ณระวังดีๆนะ
ครับ
ตรงนั้นนะสำหรับคุณนะ
มาหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน
ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในครัวครับของบ้านมังคุดนะครับ มาพบกับเชฟเคนะครับ มาเดินทางมาจากสวีเดน
ไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดพอแล้วแค่นั้น
โอเคค่ะแม่
เก็บไว้กินวันอื่น
ก็ ครับก็กินกับน้ำพริก
อันนี้ก็คือ
เราก็ผัด
น้ำพริก
กะทิกับน้ำพริกก่อนฮะให้หอม แล้วเราก็จะเติมน้ำพริกใส่เติมกะทิไปฮะ
ครับ ครับ
แล้วรอให้มัน
พอหอมแล้วก็เติมกะทิเพิ่มเข้าไป
ใช่
ครับ
แล้วก็เร่งไฟนะฮะ
เร่งไฟ
แม่ครัวก็ขัดใจไอ้เนี่ยฮะ ทัพพีเนี่ยฮะ
ทำไมมัน work ไหม ยังไม่ work
คือมันสำหรับ คิคุ
อย่างอื่น
มันไม่ได้สำหรับทำจริงๆนะฮะ
ทำอาหารไทย
เราก็เติมจนรอจน กะทิเดือดนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ปรุงรส
อันนี้คือที่จะทำคือแกงอะไรครับ
แกงไก่ใส่มะเขือ
แกงไก่ใส่มะเขือครับ
ค่ะเพราะว่าเราหาแกงเขียวหวานไม่เจอแต่ออกเขียวแล้วนะฮะก็เท้าแทนได้
ได้
เป็นน้ำพริกแกงใต้ซึ่งเราเจอในตลาดเราก็เลยซื้อมา
ครับ
ไก่เราก็
อันนี้เรียกว่าอาจจะยังไม่ตรงนะแต่ก็สามารถประยุกต์
เพื่อความ ใช่
ได้อยู่
ไก่เราก็ต้มไว้แล้ว
ไก่ต้มมาแล้ว
ฮะเพราะว่าจะได้ สุกเร็วทันใจไปเลย
ครับ
คือเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะเน้นให้ไก่เนี่ยจะต้องสุกมากๆของไทยเนี่ยอาจจะใส่ลงไปเลยแต่
สุกไว้ก่อน ใส่ไก่สดตอนนั้นก็ได้ใช่ไหม
ของเรา ใช่ แต่นี้ด้วยเหตุเราก็เดาไม่ถูกเพราะว่าหม้อก็เล็กเหลือเกิน
อ๋อ
ก็เลยใส่ไปเลยต้มไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่เอา
ต้มไว้ก่อน ประหยัดเวลาไปด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะมีแค่นี้แหละค่ะ
ครับ โอเคส่วนด้านนี้ครับ
เอาลูกมือค่ะ
ลูกมือ
น้ำผัดฮะ
ค่ะทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ
มาม่า
อ่า
พอได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวนะฮะลูกมือ
เวลาแม่อย่างเดียว
อ่ะขยับไป
อร่อย
เวลาจะไม่ให้ผักดำนะคะ
แช่น้ำ
แช่น้ำเกลือค่ะแช่น้ำเกลือ
อืม
นะคะโอ้โอ้โอ้ ไหนดัตตะหลิวเอา นะฮะ มันก็แล้วเนี้ยสุกละ
อืม อ๋ออันนี้คือแช่น้ำเกลือ
อ่า
เพื่อไม่ให้ผักมันดำ
ใช่
ใช่
อืม อันนี้ก็มีเนื้อไก่มีเครื่องในด้วยไหม
ใช่ค่ะ อะไรค่ะ มะเขือ มะเขือ
ยังไม่ได้หั่นเลยครับยังไม่ได้แช่เลย
นี่ไง
จัดการนะ
จะแช่ นะ
แม่หั่น ยังไง
หั่นสี่อะหั่นสี่
สี่นะโอเค
จ้ะ
อืม นี่เราได้เทคนิคใหม่เนี่ย
คือ
อ่าก็ทำไมให้มะเขือดำก็ต้องแช่น้ำเกลือ
มันไม่เทคนิคใหม่นะฮะคนทำครัวรู้จักกันทั้งนั้น
เทคนิค อ่า คนไม่ทำครัวไม่รู้จักไง
ทุกอย่างนะฮะใส่เกลือแล้วมันจะเกลือเนี่ยเป็นถือว่าเป็น
อืม อืมราชาเครื่องปรุงเหรอ
จะเรียกว่า เป็นเครื่องปรุงที่ดีที่สุดละของทุกชาติทุกชาติก็จะทำเหมือนกัน
อืม อืม
คล้ายๆกันแล้วก็ เคล็ดลับก็จะออกแนวเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเป็นอะไรก็ตามนะถ้าคุณไม่อยากให้ดำแช่ผ่านน้ำเกลือ
อืม อืม
เขาจะส่งคงความสดของ
อืม
ทุกชนิดไว้
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือทีหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใส่มะเขือ
ให้พวกมันสุก
ตอนใกล้ๆจะกินใช่ไหม
พอมะเขือสุกก็กินเลย
ใช่ค่ะ
มะเขือสุกข้าวยังไม่สุกอ่ะ
ทีนี้
รอ
รอ
ข้าว
ก่อนไง
ก่อน
อะรอข้าว
คะรอข้าว
อืม
ขอช้อนหน่อยค่ะ นี่แกงไทยเนี่ยก็จะมีน้ำตาลเป็นส่วนผสม
อืมอันนี้คือน้ำตาล
นี้เราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราก็จะใช้น้ำตาล
น้ำตาลลูกชก
ลูกชกนะฮะ
น้ำตาลชกของพังงานะครับของ พื้นบ้านพื้นเมืองที่นี่
ใช่ค่ะ แล้วก็คนไทยนะฮะ
เขาบอกว่าคนเบาหวานกินได้
ต้องมี เราไม่กินผงชูรสเราก็ใส่รสดีซะหน่อย
อืม ครับ เพิ่มความกลมกล่อม อูมามิ
อ่าฮะ ประมาณนั้น
โอ้มะเขือนี่ใส่เยอะนะเนี่ย เอาหมดเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
หมดเดี๋ยวก็หมดปูชอบกิน
ใช่
อืมลุงก็ชอบกิน
อ้าวนี่ค่ะแล้ว
ทุกคนกินมะเขือไม่กินไก่
อุตส่าห์อุทานซะ
เออ
ไก่
อุทาน
ก็
ไก่ไก่ให้ฝรั่งกิน
นึกว่าดูแล้วโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหั่นหั่นแล้วก็
อืม
อืมโอเค
วันนี้เราทำกิจกรรมภายในบ้านกันครับ ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่า ส่วนใหญ่
เขาเล่นน้ำกันนี่ยังข้างนอก
เล่นแล้วแม่
เราไม่ชอบ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
<laughs> เปียก
ก็ลุงบอกว่า
เราไม่ใช่เราไม่ชอบเราสูงอายุแล้วเราจะ
รถขนาดรถขับไป
เราสูงอายุ
ไม่เปียก
ก็มี คนมาไอ้นี่ไงมาสาดเด็กๆแหละสาดลุงนก ลุงมาก็บายบาย
เราก็
เขาอยู่ในรถ
วันนี้ก็วันผู้สูงอายุด้วยไง
อ่ะ
ต้องอยู่บ้าน
ไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอ
วันนี้ค่ะแม่วันนี้ผู้สูงอายุ
วันนี้ โอ้นี่
เอ้า
ไม่
สำเร็จแล้วครับ
มามิแม่
ล้างตาไว้ตรงนั้นน่ะเห็นแบบ
เออ
ใช่ แม่
โอ้
แฉะ
ใช่เฮ้ยกำลังดี
เข้าคิว
คดไว้ก่อนคดไว้ก่อน
ครับ
เอาเข้าคิวเข้าคิว
เกิด
ผมสุดท้ายครับผมรอสุดท้าย
อ่า ยู
อยู่
You are the first
ครับ
อ่ะถ่าย
ช่วย
เอาช้อนเอาช้อน
ไว้ถ่ายไว้
คนแรกครับ
มา
คนแรกครับ พลทหารโก
คุณกินช้อนคนนี้อ่ะตักได้เลยค่ะ
ตักเลยฮะ
ไม่ตักให้เลยจ้ะ
ราดได้เลย ราดได้เลย
เออ
เครื่องในด้วยเปล่าคะ เครื่องในด้วยเปล่าคะ
ได้ครับ แม่รู้ใจทุกคนอยู่แล้ว
อืมใช่
อร่อยยังซ้อม
อืมน่ากินมากเลยครับเนี่ย
มาเติม
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
สุดยอดเลย
โอเค
ไปแล้วครับ number one
อ่ะตาม ต่อไป
อะไรกัน
Det räcker.
บาราชิกริง
มะเขือเอ้า
Bara kyckling, ja.
พี่ม้า
แกไม่กินมะเขือ
อ๋อมะเขือไม่กิน
แก ไม่กินมันขม
อืม
อุ้ย
<laughs> ดังเพี้ย อืม
อ่า
เผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย
ขอบคุณครับ
โอเค
อืมโอเค
โอเค
ปู
จ้า
ปู
เอาดิลุงนก
ปูเอาก่อนเลย
ปูเอาอะไร
ทุกอย่างแม่
ไม่ครบคนอืมทุกอย่าง
ป๊าป๊าถ่ายให้ปุ๊กดูดิ
อ้าวโอ้โห
อืม
ทุกอย่างแม่เพราะอร่อยแม่ทำ
อืม อืม
ปากหวาน
ลูกสบายปากหวาน
ล้างจานเลยนะ
<laughs> หลังจากนี้
ขอบพระคุณค่ะ
สั่งงานไม่เลย
ไหว้ใหม่ไหว้ใหม่
ขอบพระคุณค่ะ
วายสวยว่ะใช้ได้ใช้ได้
ไหว้ย่อเลยโอ้โหหน้ามัวเลย
อืม
เอาถ่ายลุงให้หน่อย
ตาผมตาผม
เอานี่คลิป
มา
เอามา
ถือให้ถือให้ถือนี่ให้อ่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งด้วยอ่ะถ่ายภาพนิ่งด้วย
พอไหมคะ
กูรีสุดจอแล้วกัน
เอาก่อน เบิ้ลได้ใช่ไหม
เบิ้ลได้มีอยู่แค่นี้แหละ
มีอยู่แค่นี้
ลงพุงพุงพุง
ขึ้นมาก่อน
ไซส์เสื้อนี่ขอเพิ่มอีกไซส์ก็ดีนะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยวิ่งดี
ขอบคุณครับ
เชิญค่ะพี่ชาย
ครับ
thank you
อ่า
ทิปทิป
อ่านี่ใครนั่ง
อ่ะ
พี่
ลุงนก
อ๋ออ๋อลุงมานั่งนี่เหรอ
ลุงนกนั่งหัวโต๊ะก็ได้ครับ
ได้ได้
ใช่
อืมไข่เจียวก็หอมหอม
ไข่เจียวครับไข่เจียวสูงเข้าไป
อ๋อมีระบบซูมเนี่ย <laughs> ซูมไหน
ครับ
ซูม อะไรเนี่ยเมืองหอยใหญ่ลัน
เนี่ยแล้วไปวิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
เกลี้ยงครับ ข้าวสักเม็ดยังไม่มีแล้วอ๋อ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับโอ้โห
อาปากนี้
ตกใจ ไม่เอา เขิน
อร่อยมากโอ้โหเม็ดสุดท้ายยังไม่ให้เหลือ
อืม คนสุดท้ายล้างจานครับ
คนสุดท้ายล้างจานค่ะเพราะอิ่มคนสุดท้าย
อืมอิ่มคนสุดท้ายล้างถ้วยล้างจาน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเหลือแล้วฮะ
อืม
สุดยอด
สักอย่างเลยอันนั้นจานนะไข่ใช่ไหมอดีต
ไข่ฮะ อดีตไข่เต็มจาน
อดีตไข่อืม
ฝีมือแม่
สุดยอดฝีมือแม่ ไม่ได้กินฝีมือแม่มานานเท่าไหร่แล้วครับ
2 ปีครับประมาณ
2 ปีคิดถึงไหม
คิดถึงสิ
คิดถึงใช่ไหม
คิดถึงใช่
อืม
น้ำตากินไปน้ำตาคอเมื่อกี้อาจจะไม่ทันถ่าย
อ๋อครับ
หยดลงข้าวแม่แม่แม่อย่างนี้เลยฮะ
เหรอโอ้โห อืมซาบซึ้งมากนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใช่ตอนที่กูถ่ายมีของกินแล้วไงเดี๋ยวกูถ่ายของไม่มีของกินแบบภายในพริบตา
อืม
กับพริบตา 10 ที
ไข่ในพริบตา
หมดเลย
เลย
กินหมดหรือยังเอาโถ
กูไม่กินหนังไก่
ฝีมือแม่ มื้อต่อไปแม่ทำอะไรครับ
มื้อต่อไปก็
หนังไก่กูไม่กิน
อืม
ปลาเก่ง
น้ำยังไม่ใช่น้ำพริกกะปิใช่ไหม
ยังค่ะ
ยัง
น้ำพริกกะปิยัง
น้ำพริกกะปิเป็นไฮไลท์ให้อดใจรอหน่อย
มื้อต่อไปก็มีต้มเลือดหมูเมื่อเช้า
อ๋อ
อ่า
เออ
กับ
เราก็จะอาจจะใส่เพิ่ม
เขาต้ม ต้มจืดอะไรวะ
เนาะเต้าหู้
ต้มจืดเลือดหมูนี่แหละแต่ว่า
อืม
ใส่เต้าหู้
ก็จะเป็นเต้าหู้
แล้วก็
ไข่
ด้วย แล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบ
ยำปลากระป๋อง
แล้วก็เดี๋ยวเราปิดยังนะ
อย่าง แล้วก็ยังไง
น้ำพริกกุ้งเสียบ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาเด็ดตำลึง
เด็ดตำลึงข้างบ้าน
ใช่เดี๋ยวเดิน ไปเด็ดตำลึง
อืม
ใส่เพิ่ม
ที่ไหนเนาะงามมากเลยอะ
ใบ
ผมไปจอดอยู่โรงพยาบาลอ่ะโหขึ้นเป็นพุ่ม
อืม
คุณไม่เด็ดไว้อะเก็บไว้
ครับ
เด็ดมาก็เหี่ยวแล้วตำลึงอ่ะ ครับตกลงเราจะเล่นเกมเศรษฐีไหม
ครับ
Spela game เหรอ
Nö.
No nine
พักผ่อนบ่ายๆ
นอน นอน
everybody sober.
เออ
อีก2 ชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงค่อย ว่ากัน
Ja, jag tänkte också vila lite.
อ๋อ
เออวีลาโซ
อีก 2 ชั่วโมงเราจะมีกิจกรรมเกมเศรษฐีใช่ไหม
Vila.
ฮะ
Och det är i Ägare, eller?
ครับ
ฮะ
ณที่แห่งนี้
Ägare, bor han Ägare?
ยกเว้น
นาทีแห่งนี้
โต๊ะตัวนี้
โต๊ะตัวนี้
คุณ
อ่ะ
อัศวินโต๊ะกลม
พูดตามผมทำไม
อ้าว นึกว่า <laughs>
เน้นย้ำอ๋อเน้นย้ำ
อะไรนะครู
อัศวินโต๊ะกลม
อืมกลมที่ไหนไม่เห็นกลมเลย
ผมอยากมีบทไง แบบ
อ๋ออยากมีบท
ใช่ผู้กำกับไม่ได้เขียนมาให้เติมสคริปต์เข้าไปเอง
อ๋อ อ๋อ อ๋อยัด
ใช่
เด็กยัด
อยากเด็กเด็กเด็กกำลังจะเกิดไงอยากจะเกิดแต่มัน
เด็กกองถ่าย เออ ประเภทพวกที่เขาเรียกว่าหิวแสงหรอ
เกิดไม่ได้ หิวแสงหิวแสง
อ๋อหิวแสงอ๋อหิวแสง
ถ่ายไปแล้ว หิวแสงไหมอาจารย์
อยู่นู่นครับเด็กหิวแสง
อ่ะพักผ่อน
พักผ่อนนอนหลับ
แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกดออดหน้าบ้านเนาะเรียกทั้งบ้าน
ปิดประตู
แต่เมื่อกี้ถ้าถือกล้องออกมาฮาเลยนะ
อ๋อดังเหรอ อ๋อ
คือทุกคนอ่ะ
เปิดประตูพร้อมกัน
พอไอ้ตาพอ เปิดประตูออกมายืนมองหน้ากันสามคน
รอคอย
เวลาโลปะ
รอคอยอยู่ในห้องแล้ว
ทำเงินซ้ำที่ดิ
Ja, alla tre har öppnat dörren samtidigt.
รอกินอยู่ในห้องตั้งนานแล้ว
Vi var också specialister. Vi har längtat efter den farmaci. Sen har vi stoppat på en farmaci. Sen åkte vi vidare till den shop vidare som finns farmaci också.
ก็จบคลิปช่วงเช้าเท่านี้แล้วเจอกันช่วงเย็น
ครับ โอเคขอบคุณครับสำหรับอาหารมื้อกลางวันที่แสนอร่อย
ขอบคุณครับ
Kap på kap.
ขอบคุณครับ
Tack för maten.
โอเค
Tack för maten พูดสิ Tack för maten
Tack för maten
เออ
Ja.
โอ้ใช่สำเนียงได้อะ
อ๋อ
โอเค
Ja.
อ๋อ
accent is okay
Ja. Thank you for the food.
โอ้ Tack för maten
Tack för maten.
อืม โอเค
นอน
นอน
แล้วเจอกัน
เจอกัน